ครบจบในที่เดียวนะคะ วันนี้จองเพียง หนึ่งพัน บาท จะได้รับสิทธิ์ซื้อเครื่อง Fiber Laser bodor ในราคาเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สวัสดีค่ะทรายนะคะ จากบริษัท OTA Engineering ค่ะ วันนี้ทรายก็จะพามาชมเครื่อง Fiber Laser bodor ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเจ้าเครื่องนี้มันเจ๋งยังไงค่ะ อันดับแรกนะคะ เจ้าเครื่องนี้เป็นเครื่องสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งมีขนาดตั้งแต่ หนึ่งพัน วัตต์ไปจนถึง สี่หมื่น วัตต์เลยนะคะ สามารถตัดเหล็กหนาได้สูงสุด สี่สิบหก มิล ส่วนเครื่องที่โชว์อยู่ตรงหน้านี้นะคะ เป็นเครื่องขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ค่ะ ตัดเหล็กหนาได้สูงสุด สิบสี่ มิลค่ะ อีกทั้งนะคะ ก็ยังมีทีม อาร์ แอนด์ ดี ค่ะ ที่เขียนระบบป้องกันการชนอัจฉริยะ ที่มีเฉพาะที่ทาง bodor ที่เดียวนะคะ และยังใส่โปรแกรม Wi-Fi Service ค่ะ ที่ไม่ว่าเราจะอยู่ไกลกันแค่ไหน ก็สามารถเข้าไปแก้ปัญหาให้ได้ค่ะ โดยทีม Weaver ด้วยความอัจฉริยะของเจ้าเครื่อง bodor นะคะ ก็สามารถยกหลบข้ามกิ่งสิ่งกีดขวางได้ค่ะ หรือว่าขณะตัดงานอยู่แผ่นเหล็กเกิดร้อนแล้วแผ่นเหล็กโค้งงอนะคะ ก็สามารถตัดต่อไปได้ค่ะ รับรองได้ว่างานที่ตัดออกมาสวยตรงตามแบบแน่นอนค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังสามารถเพิ่มออปชั่นเสริมได้อีกค่ะ มีทั้ง Air Condition for Laser Source ระบบดูดฝุ่นและควัน แล้วก็ Stabilizer หรือว่าเครื่องป้องกันไฟกระชากค่ะ ครั้งหน้านะคะ กลับมาพบกับทรายใหม่กับเครื่องไฟเบอร์เลเซอร์ขนาด สามพัน วัตต์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ทรายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ